มัน
เติม
เห็นว่ามันสวนอย่างเงี้ยข้างในมันเนี่ย ละอุเดือดปุ๊บๆเลยนะ
อืมเห็นไหมอันนั้นกระบอกนั้นกำลังเดือดเห็นไหมน่ะ เดือดปุ๊บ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 
จะจะเร่งใส่ตัวตัวขอบเฉยๆ เพราะว่าตัวกลางนี่น่าจะสุก
ต้องเติมไฟไว้ตลอดเห็นไหมเนี่ย
แต่มันเป็น
ไฟแรงไฟแรงก็ก็ไม่ได้ใช่ไหมหรือไง
มันเป็นถาด
ไฟนี่ต้องแรงไหมหรือต้องประมาณนี้
ไฟไม่ต้อง ก็ไปเรื่อยๆการเผาข้าวหลามเขาไม่ได้รีบเร่ง
ไม่ต้องรีบใช่ไหม ค่อยๆก่อไฟให้อยู่ห่าง
อืม
ห่างกระบอกข้าวหลาม ประมาณนี้ อืม เราจะดูได้ไงว่าสุกแล้วเรียบร้อยพร้อมกิน
โอ้ย ดูที่มันสูนน่ะเนาะ ตัวไหนมันตัวไหนมันรู้สึกว่ามันสูนสูนจนใหม่แสดงว่าข้างในก็ใหม่ได้
อุ้ย ก็ไม่ควรเนาะ เกินไป อืมเอาที่พอดีๆ